มาแล้วมาแล้วโอ้ตัวใหญ่ไว้ตัวนี้เอีย ขอท้าแล้วมาแล้วผมก็เอาแล้วครับผมก็เอาแล้วครับผมก็เอาแล้วครับเอาคือกันครับพี่น้องครับมาอีกตัวนึงครับ แม่ไข่แม่ไข่ โดนครับโดนโดนครับไม่เหลือครับอ๋อตัวใหญ่มาแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้ ไงครับไงนะ สำหรับเหยื่ออ่อยนะครับก็เหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อผมนะในซอกในหลืบตรงข้างในเลยครับเนี่ยครับมุมนี้เลยครับผม เอาละครับเอาละครับบอกแล้วเลี้ยงนี่มันสุดยอดเหยื่อเทพปรากฏนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมมีตัววัดรัวๆไปครับอยู่ที่คน
เหลี่ยมจัดไหม
เห็นมามันกับพ่อแหเรามันก็แตกฝูงลงไปอีกนะครับเนาะ <laughs> ก็ได้อยู่ เขาเอ่นว่า รุ่นกำกัดครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับพาพี่น้องมาออกล่าปลากดกันนะครับอยู่ที่ เส้นบายพาสนะครับ ระหว่างสี่แยกแม่กรเนาะจะไป แม่สาย
หลังร้านอองตอง
แล้วก็นี่สะพานเนี่ย ฝายเนี่ยเขาเรียกว่าหลังร้าน อาหารลานไผ่ ถ้าบอกว่าลานไผ่เนี่ยเขารู้กันทั้งเชียงรายเลย นะครับผมมากับนาเบียนะครับนาเบียสวัสดีครับผม
ครับ
ผมใส่ไป3ตัวแล้วนะครับเนี่ยอยู่ในถังเลย นาเบียยังไม่ได้จักตัวเลยนี่ <laughs> มาได้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนี่แหละครับแล้วก็จัดของจัดยางกันย้อนลงไปนะครับแต่มันใส่ตัวน้อยอยู่นะครับเนาะมาติดตามรับชมกันนะครับเนาะ กับเหยื่อเทพปรากฏนะครับว่าจะมีไซส์ใหญ่ไซส์โตๆไซส์จัมโบ้มาฝากกันอีกเช่นเคยไหมนะครับกับหมายเก่าๆเดิมๆนะครับเนาะ นะน้ำมาตรงไหนเราก็จะไปตรงนั้นนะครับพี่น้องครับเอาติดตามรับชมกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวน้าเบียร์เอาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วโอ้ตัวใหญ่ไว้ตัวนี้เอีย ขอท้าแล้วมาแล้วผมก็เอาแล้วครับผมก็เอาแล้วครับผมก็เอาแล้วครับเอาคือกันครับพี่น้องครับเอาคือกันเนี่ยบ่แพ้กันครับเนี่ย โอ้แต่ สุดยอดครับพี่น้องครับ ลุด เนี่ยเบิ่งใส่ว่าตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ของผมอีกครับน้าเบียร์เอามานะครับนั่นตัวใหญ่นะครับเนาะมันอยู่ไก่กล้องก็คือนะครับ โอเคครับปลาเริ่มขึ้นแล้วเมื่อกี้เขาทอดแหกันมันก็เริ่มขึ้นน้ำเลยเนาะ นะครับเขาหนีแล้วปลาก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับเนาะเอ้า รุ่นตัวใหญ่กันต่อไปครับพี่น้องครับ มาอีกตัวนึงครับ แม่ไข่เนี่ยปลากดตัวผู้มาแล้วครับเพราะว่ามีไข่นะครับเนาะโอ้งามๆเริ่มมาแล้วครับพี่น้องครับ ไม่รอด ฮ่าฮ่า มาอีกตัวครับพี่น้องครับคุณอาก็ไปสอยอยู่ตามช่องนะครับเนาะ ครับตามช่องต่างๆก็ สอยได้นะครับเนาะอ่ะงั้นมาอีกหนึ่งตัวปลาครับพี่น้องครับแต่ยังไม่ใหญ่นะครับเนาะ สองตะขอ แน่นอน โดนครับโดนครับไม่เหลือครับอ๋อตัวใหญ่มาแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเข้าแล้วครับพี่น้องครับ ไฟมันกะขยับขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องครับนี่โอ้ยงามแล้วครับเอ้ย ไงครับไงนะ ครับเริ่มงามแล้วครับอ่อนแอดอ่อนแอดมาแล้วครับนี่ พี่น้องเอ้ยงามมาแล้วครับเอ้าโอเคเหยื่อเทพปรากฏไม่เคยทำให้คุณผิดหวังนะครับออกหมายทุกครั้งนะครับการตกปลากดคิดถึงเหยื่อเทพปลากดครับพี่น้องครับฝากไว้ด้วยครับ สำหรับเหยื่ออ่อยนะครับก็เหมือนเดิมด้วยพี่น้องเด้อพุ่นนะ หย่อนลงไปข้างล่างนั่นก็คือไส้ปลาทูนะครับเนาะ จากทริปที่แล้วนะถึงทริปนี้นะครับถ่ายทำทริปนี้ น่าจะ3 มื้อแล้วนะครับเนาะ กินก็เริ่มเน่าเริ่มเหม็นเริ่มข้าวขึ้นแห้งขึ้นกว่าเก่าก็ยิ่งดีครับพี่น้องครับเนาะเอาใส่ถุงแบบนี้แล้วก็อ่อยลงไปโครงไก่ชุบเลือดหมูก็ได้ครับพี่น้องครับแต่มันจะกินสู่ ใส่ปลาทูก็ได้ นะครับเนาะถ้าใครหาได้ก็ยิ่งดีครับพี่น้องครับอันนี้ผมไปเอาตามที่ บ้านเพิ่นทำปลาทูขายตลาดนะครับ เนาะแบบนี้ครับดีสุดยอดเลยนะครับพี่น้องครับ ใส่ไม้ขึ้นไม้อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะไปย่อนอยู่ในซอกในหลืบครับพี่น้องครับคุณนะ ในซอกในหลืบตรงนี้เลยครับนี่ <laughs> นี่ครับ ในซอกในหลืบตรงข้างในเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งนะครับเนาะ ต่ออีกว่าแล้วครับพี่น้องครับก่อนจะพาพี่น้องมาเบิ้งกันเลยล่องย้อนเบิ้งอีกนะครับเนาะเนี่ยครับมุมนี้เลยครับผม เนี่ยครับ มุมที่ป่าอยู่เนี่ยครับผมย้อนลงนี่เลยครับ มันขึ้นมาอ่ออยู่ สุดน้ำเลยนะครับเนาะ สุดปลายฝายเลยเนี่ยต้นฝายเลยนะครับมันปลายฝาย นะครับเอาโอเคนะครับเหลี่ยมนี่ก็สำคัญเลยพี่น้องนะเลือกเบิ้งเอาครับพี่น้องครับเหลี่ยม ไหนเป็นเหลี่ยมไหนนะครับเนาะนะครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ โดนอยู่ไหนตรงเส้นนั้น <laughs> มาแล้ว
มาแล้ว
ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สุดยอด บอกแล้วเหลี่ยมนี่มันสุดยอด
อะไรเอ้ย
สามตัวซ้อน เฮ้ย อ้วนปักเลยตัวนี้ <laughs> เหลี่ยมเด็ดครับพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ ตัว ลากขึ้นมาเกือบพอได้นะครับเนาะมันไปติดไอ้ตวงเต้นเขานะครับเขาเอิ้นตวงเต้นนะครับเนาะทางเหนือเอิ้นตวงเต้น นะครับลากขึ้นมาก็ กูนะอ๋อ <laughs> อ่ะใส่งามๆมาแล้วนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับผมนะฮะเหยื่อเทพปลากดนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมมีตัววัดรัวๆไปครับจัดไปครับพี่น้องครับ มาอีกตัวนึงครับพี่น้องครับนี่ว้ายใส่ไงมาแล้วอันนี้โยนไกลใช่ไหม
โยนจากไอ้ที่ยื่นๆออกประมาณเมตร
ไหนไอ้ที่ยื่นเนี่ย
ออกประมาณเมตรครึ่งอ่ะ
ปูนที่ยื่นเนี่ยเนาะออกไปอีกเมตรครึ่ง
ประมาณเมตรครึ่ง
โอ้แสดงว่ามันเริ่มขึ้นแล้วนะครับพี่น้องครับ มันจะขึ้นมาปลายน้ำนี่ละ นะครับตอนนี้ประมาณ5 โมงแล้วครับพี่น้องครับ นะครับเนาะ มาตั้งแต่ช่วงบ่ายครับ บ่ายโมงนะครับผ่านไปประมาณ4 ชั่วโมงแล้ว นะครับเนาะทำแหลกครับผมก็วัดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่ตัวงามๆก็เริ่มขึ้นมาละ
รุดพอดี เสียบมาได้
นะครับ
เสียบมาได้รุดพอดี
นี่ ของผมก็สอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ นะครับแล้วแต่เหลี่ยมนะครับเนาะป่าขึ้นเหลี่ยมไหนนะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องครับแบบนี้มันของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับการเรียนรู้นะครับ อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน <laughs> แล้วเถื่อผมก็ไปยอดอยู่เนี่ยอยู่มุมนึงเสียครับพี่น้องครับ เอาเลือกเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบางคนนะครับที่ผมบอกเนี่ยเพราะว่าบางท่านสอบถามกันขึ้นมาว่าย้อนมองใดแน่ นะครับย้อนไก่บ่นะครับ ปลาคือบ่กิน ประมาณเนี่ยครับอยู่ที่เหลี่ยมครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมกับบ่ฮู้ว่าหมายที่พี่น้องไปตกมันต่างกันนะครับมันบ่ฮู้ผมกับบ่ฮู้ผมก็บอกบ่ถูกนะครับเนาะว่าต้องหย่อนตรงไหนอะไรเงี้ย
อยู่ที่ คนด้วย
ฮะ
อยู่ที่คน
อยู่ที่คน
เหลี่ยมจัดไหม
เหลี่ยมจัดก็ได้วัดกันรัวๆครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ จอดลงหน้านะครับนี่ โอ้โห เหลี่ยมนี่ดูดดีมากเลยครับพี่น้องครับ ใส่ไปดีของเขานี่ โอ้ติดเชือก แหละติดเชือก โอ้ยมันก็เตรียมที่ขำนี่แล้วเนาะ ได้ อ่ะไม่ตัวนะครับพี่น้องครับ <laughs> ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอด พี่น้องครับแต่ถอยกันมาเรื่อยๆนะครับอยู่หมองเนี่ยครับเลี่ยมเก่าเนี่ยครับพี่น้องครับโตจะประมาณนี้นะครับเนาะใหญ่ๆงามๆแบบนี้ครับเขาเอิ่นว่า รุ่นกำกัดครับพี่น้องครับทั้งเหนือเพิ่นเอิ่น <laughs>
หาแล้ว เข้าไปอยู่ในนี้ให้หมด
นี่ครับ สองตะขอ
นะนี่ นี่นี่
ฮะ
นี่ อะไรนี่มันให้
เหลี่ยมนี่สุดยอดครับพี่น้องครับเหลี่ยมนี่เหลี่ยมนี่เหลี่ยมดีครับน่ะเหลี่ยมจัดวัดรัวๆ <laughs> ครับช่วงนี้ก็จะกินห้างแน่นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นมาทอดแหอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับพี่น้องครับ มีส่วนเป็นอย่างยิ่งนะครับเนาะ แต่ก็ว่ากันบ่ได้นะครับต่างคนต่างทำมาหากินนะครับเนาะ <laughs> แต่ก็ต้องอดเอาครับพี่น้องครับนี่ที่แหละครับ อยู่ร่วมกันให้ได้นะครับเนาะ บุละครับแรงๆคำๆบุละมันค่อยจะขึ้นอีกเทื่อนึงครับเบิ่งส่งนี่ นะครับเนาะแต่อาจจะกินปะปลายอยู่ครับพี่น้องครับ นะครับ แต่ก็บ่กินที่ นะครับ คือจังเก่านะครับ เพราะว่ามันก็ขึ้นมามันก็พ่อแหแล้วมันก็แตกฝูงลงไปอีกนะครับเนาะ คือสิได้ถ่าอยู่โดนอยู่ครับพี่น้องครับ สอยมาอยู่ครับ แต่มันตัวหน่อยนะครับเนาะตัวใหญ่หายครับ <laughs> มาได้อยู่ มาได้อยู่
ลง catch and release นะครับผม
อะไรนะ เฮ้ยสลากข้าจะโซ่ไร โอ้ย ปลาหน่อยครับพี่น้อง <laughs> ปลาขาวหน่อย พี่น้องมาบัดนี้เชฟเบียร์ครับ <laughs> กลายเป็นเชฟแล้วครับเพราะว่าปกติน้าเบียร์ก็ทำงานอยู่โรงแรมนะครับเนาะก็เป็นเชฟอยู่แล้วนะครับทำกับข้าวอยู่แล้วอยู่ครัวจีนนะครับแต่มื้อนี้จะมาเฮ็ดอันกับข้าวเมืองกับข้าวลาว <laughs> ต้มปลากดครับพี่น้องครับใส่เครื่องเรียบร้อยน้ำเดือดเรียบร้อยครับ ต้มยำธรรมดานี่แหละครับ ต้มสมนะครับเนาะ เครื่องก็ธรรมดา ได้ยินข่าวว่าหาตะไคร้ไม่ได้ ต้มปลากดไม่ใส่ตะไคร้
ค่าของมัน
<laughs> โอ้ยกูขึ้นอยากข้าวดิ บ่มีปัญหาดอกมีแนวแก้ข้าวอยู่เนาะ
เอาเนาะ พอเขียว
<laughs> เบิ่งใครอยู่ใส่ละใครเนี่ย
นี่
ฮะ โมแมน
เอา
ไข่ปลาบ่มันไข่คน
อ๋ออยู่นี่
นี่ไข่แสดงว่าปลาตัวผู้
ไม่เนาะ มีสองข้างพ่อ
เพราะว่ามันมี
มีไข่
yes
แล้วมีสองข้างด้วย
ใช่
เข้าใจ
<laughs> เอ้ยมันมีความสุขใส่ที่เทียบเท่าได้แล้วพี่น้องเอ้ยต้มแล้วก็ โอ้มันตกแล้วก็ต้มข่างไม้เนี่ยเนาะ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับเนี่ยเอา โอเคครับเดี๋ยวต้มปลากดสดๆใหม่ๆแล้วก็กินข่างไม้กัน พี่น้องเอ้ยกับเนี่ยผลิตภัณฑ์จาก AFM เหมือนเดิมนะครับนะ เนี่ยนะครับพี่น้องครับผลิตภัณฑ์จาก AFM นะครับเป็นไส้กรอกเป็นลูกชิ้นเป็น หลายอย่างนะครับผมถ้าไงใครอยากได้นะครับผมขึ้นให้หน้าจอแล้วนะครับผมอยากไปไว้ใช้ไว้รับประทานไว้ขายจำหน่ายนะครับผมติดต่อไปที่นี่เลยพี่เจนะครับ Facebook นะตรงนี้เลยผมขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะเขาจะกินต้มปลากดใส่บุละครับใส่กรอกใส่ลูกชิ้นผู้แล้ว
อะไรดัก
สุดยอด <laughs> เนี่ย สูตรเด็ดครับพี่น้องครับต้องใส่ผักอีตูนะครับเนาะ สุดยอดเนี่ยผักอีตูนะครับอย่าลืมใส่นะครับเด้อปลาสุกแล้วปรุงแล้วอิหยังแล้ว ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักอีตูลงไปรับรองว่าอะไร แกม เอาครับพี่น้องครับตอนนี้เดี๋ยวนั่งกินแล้วก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะกับ พี่จ่าลุงนะครับก็มาเสริมนะครับเดี๋ยวจะตกกลางคืนแล้วพี่น้องเดี๋ยวพี่ตกกลางคืนต่อไปเรื่อยๆนะครับจะเข้าไม่เข้าก็ไม่รู้อ่ะเนาะ เดี๋ยวขอให้เข้าแล้วกันเนาะพี่น้องส่งไม้ต่อเขาเว้นต่อครับพี่น้องครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวกินนะครับต้มปลากดไปเรื่อยนะครับเนาะแล้วก็เนี่ยครับพี่น้องครับก็เหมือนคือเราครับ signature ของต้มปลากดก็คือนะครับ ไข่เนาะไข่ครับ พี่ลุงก็มี ไส้กรอกแล้วก็ลูกชิ้นของ AFM เหมือนเดิมนะครับเนาะเอามาฝากพี่ฝากน้องกินน้ำกันคางไม้คือเขานะครับเนาะ ต้มปลากด เดือดบบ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 อยู่นะครับอ่ะโอเคแล้วกันนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับกับเหยื่อเนี่ยครับเทพปลากดนะครับเนาะไฟมันแจ้งป่ะครับก็อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมขึ้นในภาพหน้าจอให้นะครับเนาะนี่เหยื่อเทพปลากดมีทั้งกระปุกใหญ่ แล้วก็ กระปุกเล็กนะครับเนาะอ่ะรายละเอียด นะครับผมก็บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับทักมานะครับถามในช่องทางอยู่ข้างล่างคลิปก็ได้นะครับเบอร์โทร Facebook ID LINE อยู่ข้างล่างคลิปแล้วกันนะครับผมเอ้ากินต้มปลากดแล้วกันล้ำหน้ากันไปก่อนครับพี่น้องครับจนกว่าจะพ้อกันไหมฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก subscribe ช่อง Roklankhankong กันด้วยแล้วก็ฝากเหยื่อเทพปลากดด้วย นะครับผมคลิปนี้ล้ำหน้ากันไปก่อนออกมาทุกครั้งขอให้ทุกท่าน
ลอกลั่นคันโกงทุกคน
Roklankhankong ทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ขอบคุณพี่จ่าลุงด้วยครับผมครับขอบคุณน้องเบียร์ด้วยนะครับเฮ้ย
ที่ ยู
สู้